พร้อมค่ะ
อแมนด้าคะจากหลังจากที่กรมสุขภาพจิตออกมา
ประกาศ
ประกาศเนี่ยฮะยังไงฮะสำหรับตัวเรา
สำหรับด้านะคะ ด้า ด้ารู้ว่าด้ากำลังทำอะไรอยู่ และด้าอยากจะบอกทุกคนว่าโครงการ Have You Listened ของด้าเนี่ย ด้าได้ก่อตั้งขึ้นมาก่อนที่จะไปเข้าพบกรมสุขภาพจิต และมันเป็นเสียงของหัวใจของด้าที่ด้าอยากทำจริงๆ เพราะด้ามีประสบการณ์เรื่องสุขภาพจิตจริงๆ และด้าอยากสานต่อโครงการนี้ ให้ทุกคนได้รู้ว่าเสียงของทุกคนสำคัญ และด้าจะฟังเสียงของทุกคน และด้าก็จะทำโครงการของด้านี้ต่อไปค่ะ
ค่ะ
จะทำให้ดีถึงที่สุด และด้าอยากจะบอกนะคะว่าไม่ว่าเสียงหรือความคิดเห็นของคุณจะเป็นอะไร ด้าพร้อมรับฟังค่ะ เพราะว่า I will listen to you
อืม ค่ะ ก็ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะคะ วันนี้มีน้องๆหลายคนก็โทรศัพท์มาหาพี่ปุ้ย บอกว่าอยากจะให้พูดถึงความรู้สึกในในวันนี้ ก็บอกอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยดีกว่า พูดพร้อมๆกันทีเดียวแมสเซจเดียวกันนะคะ อันดับที่หนึ่งเนี่ยพี่ปุ้ยจะต้องขออนุญาตท้วงติงเรื่องของคำว่าปลดหรือปลดฟ้าผ่า จริงๆแล้วทางกรมสุขภาพจิตเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้แต่งตั้งอะไรอย่างเป็นทางการเลย เป็นการแต่เพียงว่าเราไปพูดคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็อยากจะดูซิว่าจะมีอะไรที่สานต่อกันได้ เพราะว่าอแมนด้าพูดเสมอ ตั้งแต่รู้จักอแมนด้ามา เอางี้นะคะ ตอนแรกพี่ปุ้ยเองเนี่ย พี่ปุ้ยพี่นาก็ยังไม่ได้อินมากอะ ไม่รู้เธอทำอะไรของเธอทำจริงไม่จริง แต่พอได้อยู่กับเขาใกล้ชิดกับเขามากขึ้น แล้วก็ได้เห็นความมุ่งมั่นของเขา
อืม
เอ๊ะ เด็กคนนี้ทำจริงแฮะ ทำไมเธอถึงทำมุ่งมั่นขนาดนี้ ก็ได้มารู้เรื่องราวของชีวิตเขา เยอะมาก ก็เลยรู้ว่า อ๋อ เพราะเหตุนี้เองเขามีแรงบันดาลใจของเขา เขาผจญกับอะไรมา เขารู้ปัญหาอะไรมา เพราะมันเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง ครอบครัวของเขา เขาทำจริง พอเราเห็นอย่างนี้ปั๊บ จากการที่รับฟังเฉยๆ ก็กลายเป็นอิน พออินขึ้นมาก็บอกว่าด้าด้าเราทำกันเองไม่ได้นะลูก เรื่องพวกนี้มันจะต้องเป็นเรื่องที่ถูกที่ถูกทาง แล้วก็ถูกหลักวิชาการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็จึงเป็นการนำพาไปที่เราไปปรึกษากับทางกรมสุขภาพจิตนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้แต่งตั้งอะไรเป็นทางการ ทางกองก็ยังไม่ได้รับหนังสือแต่งตั้งอะไรค่ะ
เราเป็นคนเข้าไปเองใช่ไหมคะพี่ปุ้ยเราเป็นคนเข้าไปปรึกษากับกรมสุขภาพจิตเอง
ค่ะ ใช่ค่ะก็พอดีทีมงานของพี่ปุ้ยเนี่ยนะคะ ทีม พี อาร์ ทีมน้องๆที่ทำงานด้วยกันก็สนิทสนมกันดี แล้วเราก็ได้พูดคุยกันว่าเนี่ยอแมนด้าทำโครงการนี้นะคะ ก็ทางกรมสุขภาพจิตก็มีคุณหมอที่น่ารักบอกว่าเออ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็มันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะ
ค่ะ
เราต้องมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีกับสังคม เป็นเรื่องที่ดีกับประเทศชาติของเรา อะไรดีๆอย่างเงี้ย ทำเลย มาช่วยกันทำ มันก็มีจุดแค่นี้เองนะคะ ที่นำไปสู่การไปเข้าพบกันค่ะ
ค่ะ
หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง
ไม่ได้
จริงๆด้าอยากจะสานต่อโครงการนะคะ แล้วก็เพจไหนที่กำลังทำเรื่องสุขภาพจิตอยู่ติดต่อด้ามาได้นะคะ ด้าพร้อมที่จะให้ความร่วมมือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าเรามาทำกันเองไม่ได้ เราต้องมาร่วมร่วมมือกันทำค่ะช่วยกันค่ะ
ช่วยกัน
ก่อนที่กรมสุขภาพจิตเขาจะออกหนังสือมาเขาได้โทรหาทางกองหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ได้โทรนะคะค่ะ
ณวันนี้ได้คุยกันหรือยัง
วันนี้ก็ไม่ได้คุยโดยตรงนะคะแต่ก็คือทีมงานต้องพูดอย่างนี้ก่อนทางกรมไม่ได้คุยแต่เราก็จะคุยกับคุณหมอน้องๆที่อยู่ในทีมงานก็พร้อมที่จะสนับสนุนอแมนด้าเพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการให้ประโยชน์กับผู้คนทำประโยชน์ให้กับสังคมโดยที่อแมนด้าเขาพร้อมที่จะเป็น
ใช่ค่ะ
leader ในการลงไปทำจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พูดกันตรงนี้ใครไม่ทำเราก็จะทำและเราก็จะทำอย่างจริงใจจริงจังด้วยนะคะค่ะ
เมื่อสักครู่นี้บอกว่าคือไม่ได้มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ได้มีการพูดคุยไหมคะว่าตำแหน่งที่เราได้เข้าไปร่วมกับทางกรมอะค่ะนิยามว่าอะไร
นิยามว่าอะไรหมายหมายความว่าชื่อของตำแหน่งเหรอคะก็ก็มีการคุยกันค่ะทางทางกรมก็บอกว่าจะขออนุญาตเชิญให้อแมนด้าเป็น
ใช่ใช่ใช่
ทูต
ทูตด้านสุขภาพจิตไหมคะ
เรียกอะไร ทูตด้านสุขภาพจิตนะคะก็ก็มีการพูดกันไว้
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือเคยมีตำแหน่งนี้อยู่แล้วถูกต้อง
ค่ะ ก็เข้าใจว่ามันก็น่าจะมีมาหลายยุคหลายสมัยนะคะก็ทางกรมก็น่าจะมีเจตนาที่ดีค่ะโดยการเขาเรียกว่าเชิญคนที่ สามารถเป็นกระบอกเสียงได้มาช่วยกันทำตรงนี้ซึ่งพี่ปุ้ยว่ามันดีมากๆมันเป็นประโยชน์กับกับสังคมมากๆค่ะอย่างบางครั้งเนี่ย เอาตัวเป็นหลักนะคะที่พี่ปุ้ยสังเกตได้ว่าบางคนเนี่ยเขาไม่คุยกับ ไม่อยากจะคุยกับใครเลย
อืม
แต่เหมือนกับว่าเขาถูกชะตาหรือเขามีความ trust on Amanda เชื่อมั่น Amanda เนี่ย เขาก็ขอมาคุยเนาะ
ค่ะ
อย่างวันก่อนเนี่ยค่ะ Amanda ก็ให้กำลังใจกับน้องๆหูหนวก
อ๋อใช่ไหม
น้องๆเขาก็ happy มากเพราะว่าเหมือนกับเขามาที่นี่แล้วเขาอยากมาเจออแมนด้าเขามีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาก็มีการส่งพลังกันกลับไปกลับมาจริงๆแล้วพี่ปุ้ยมองว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ว่า
ใช่ ใช่
เราส่งให้เขาอย่างเดียวนะคะ เราก็ได้กลับจากเขาด้วยเหมือนกันค่ะ
คำว่าปลดของเขานี่หมายถึงการได้ได้ร่วมงานกันอีกหรือเปล่าคะหรือยังไง
ไม่น่าใช่
ไม่น่าจะใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเรายังต้องเหมือนขอความช่วยเหลือเรื่องเรื่องการแพทย์ด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็ก็มีไลน์คุยกันมาว่ามันมันไม่ได้หมายความว่าไม่ร่วมงานกันต่อไปนะคะทางเอ่อเอ่อกรมสุขภาพจิตเนี่ยก็พร้อมที่จะเอ่อ
เพราะมัน
support ในที่ว่าคงคงไม่ใช่ที่จะไม่ร่วมงานแล้วทีนี้เราจะบอกว่าเราจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติเราต้องการองค์ความรู้เรื่องของการฟังหรือเรื่องของสุขภาพจิต จะไม่ช่วยเหรอคะมันคงเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ทางกองเองตกใจไหมครับที่เขาออกหนังสือนั้นออกมาเพราะว่าเขาคนเข้าใจว่าเอ้ยน้องเป็นทูตไปแล้วทั้งๆที่เป็นการพูดคุยกันเองภายในแบบทางนั้นไม่มีหนังสือออกมา
อ๋อ จริงๆถึงจะเป็นไปแล้วนะคะเอาสมมุติว่าเป็นไปแล้วพี่ปุ้ยก็ไม่ตกใจเพียงแต่แปลกใจ ว่า คือ คือแปลกใจว่าอ้าวทำไมมีหนังสืออย่างนี้ออกไป เพราะเราก็ไม่ได้เป็นคนไปร้องขอที่จะเป็นอะไรทั้งนั้น เราร้องขออย่างเดียวคือองค์ความรู้ที่อแมนด้าจะเอามาสานต่อในโครงการ Have You a Listen ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล นั่นคือหัวใจที่เราบอกว่าด้าเธอทำอย่างเงี้ยเธอต้องเกิดมาสวยอีกร้อยชาติ
ค่ะ
เราก็ยังพูดกันแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
อแมนด้าเสียใจไหมคะที่เราอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับเขาแต่ว่าเขาทำหนังสือ
อืม
ปลดออกมา
จริงๆด้าว่าด้ายังทำหน้าที่ของด้าต่อไปได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีตำแหน่งที่เขาให้มา แต่ด้าก็ยังทำหน้าที่ของด้านี้อย่างเต็มร้อย เพราะอย่างที่บอกไปก็คือด้าทำโครงการนี้มาก่อนที่จะไปคุยกับเขา
อืม
และมันเป็นสิ่งที่ด้าอยากทำออกมาจากใจจริงๆ เพราะฉะนั้นก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด ทำต่อไปค่ะ
ค่ะ ก็พี่ปุ้ยขอขยายความ คือบางทีอแมนด้าเนี่ยภาษาไทยไม่แตกฉานเนี่ยส่งเข้าอนุบาลกุ๊กไก่เร็วๆนี้นะคะคือทันทีเนี่ยเมื่อเช้าอแมนด้าโทรหาพี่ปุ้ยบอกว่าคุณแม่หนูขอโทษนะคะเนี่ยมันมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้เราบอกขอโทษเรื่องอะไรหนูไม่ได้ทำอะไรผิด
<laughs>
แล้วก็อแมนด้าก็บอกว่าหนูอยากจะบอกว่าความสำคัญในใจของหนูอ่าแปลออกมาอย่างนี้นะคะว่าความสำคัญในใจของหนูคือหนูอะหนูจะเสียใจมากพี่ปุ้ยถามว่าเออแล้วหนูหนูโอเคไหมหนูเสียใจหรือเปล่าที่มันมีข่าวที่เขาเอ่อเขาใช้คำว่าอะไรนะลูกยกเลิกยุติ
ยุติ
ยุติ
ยุติเขาใช้ยุติบทบาทเขาไม่ได้ว่าปลดนะคะก็เลยถามว่าหนูเสียใจไหมในสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้อแมนด้าตอบว่าแม่คะถ้าหนูจะเสียใจเรื่องนี้ก็คือว่าถ้ากองประกวดไม่เห็นความสำคัญแล้วไม่สนับสนุนเขาหรือมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอืมมันไม่ใช่เรื่อง
ยุติบทบาท
เออ
ใหญ่โตอันนั้นเนี่ยเขาจะเสียใจเขาบอกว่าอย่างที่เขาพูดเมื่อเช้าด้าพูดว่าด้าต้องการที่จะทำตาม the voice of my heart พี่ปุ้ยว่าอันนี้มันเป็น keyword สำหรับพี่เขาบอกว่าเขาขอทำตามเสียงที่มันอยู่ในหัวใจของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อจะเป็นทูตนู่นนี่นั่นวันนี้อแมนด้าเป็นตำแหน่งที่ภาคน่าภาคภูมิใจพอแล้วคือเธอเป็น
มากค่ะ
Miss Universe Thailand ซึ่งมีความรักในประเทศชาตินะคะแล้วก็รักทุกๆคนอยากจะส่งพลังให้ทุกๆคนค่ะ
ค่ะ
พอคำว่าปลดออกไปคนหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นแบบเรื่องเสียแบบนี้ค่ะอแมนด้าตัวเองกลัวจะกระทบกับการประกวดระดับโลก
ไม่ค่ะ เพราะว่าเราต้องมองทุกอย่างให้เป็น positive เราจะเอาเรื่อง negative มาเป็นเรื่อง negative มันไม่ได้ค่ะ เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เราก็ใช้เสียงของเราที่มันดังขึ้น คนอาจจะเห็นเราเพิ่มขึ้น นี่คือสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยเห็นโครงการของด้ามากขึ้นด้วยนะคะ Have you listened ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
อืม
และด้าเนี่ยจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ และ
ก็เมื่อเช้าด้าบอกใช่ไหมใครไม่ทำเราทำ
ทำเองใช่ค่ะ
ค่ะทำเองเลยค่ะ
สาเหตุหลักของเหตุการณ์ในครั้งเนี้ยค่ะ คือเกิดจากอะไรใช่เรื่องการแสดงออกทางการเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่า
ก็เรื่องนี้คือไม่อยากจะพาดพิงนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราอย่าไปพูดเลย เพราะว่าอะไรที่พูดไปแล้วเนี่ยมีแต่สร้างความแตกแยกเนี่ยทางกองประกวดเองก็ไม่ไม่จะไม่พูดถึงค่ะ เพราะว่าทุกคนก็ มีจุดยืนของแต่ละคนได้ทั้งนั้นนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราพูดได้คือพวกเราทุกคนเป็นคนไทยเหมือนกันหมดค่ะ
ค่ะ
โดยส่วนตัวเขาได้ให้เหตุผลไหมคะในการยุติบทบาทน้อง
ยังไม่ไม่ทราบ <laughs> ไม่ได้คุยเลย
ยังไม่ได้คุย
กัน
ยังไม่ได้
ค่ะค่ะ
จะมีโอกาสได้ไป
หลังจากนี้จะมีการพูดคุยกันไหมคะ
ก็
ถ้าติดต่อมาคง
ค่ะ
ถ้าติดต่อมาคงคุยใช่ไหม
ก็ มีติดต่อไลน์ที่พี่ปุ้ยบอกนะคะ คุณหมอก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันนะครับ โครงการต่างๆที่จะทำก็ต้องเดินหน้าต่อไป เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสังคม อันนี้คืออยู่ในไลน์ของห้องที่เราคุยกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งประกอบไปด้วยคุณหมอ ไฟแรงค่ะที่อยากจะช่วยอยากจะช่วยจริงๆ
ช่วยจริงๆใช่ค่ะ
แล้วก็นอกนั้นก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเลยค่ะ
ก็คืออาจจะมีโอกาสที่น้องจะไปร่วมโครงการต่างๆแต่อาจจะไม่ได้ไปในฐานะทูตด้านสุขภาพจิต
ค่ะ พี่ปุ้ยว่านะคะ เรายกโขนออกไป หัวโขนเนี่ยเราจะเป็นทูตเป็นอะไรก็ตาม แต่เราไม่ได้ปฏิบัติอะไรก็ตามที่มันมาจากหัวใจของเรา หรือไม่ได้ take action จริงๆเนี่ยเอามา แปดร้อย ตำแหน่ง พี่ปุ้ยก็ว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะเราไม่ต้องมีตำแหน่งอะไรหรอกค่ะ แต่ขอให้ด้าทำในสิ่งที่ด้ามี commitment กับตัวเองมี
อือฮึ
commitment กับสังคม อันนั้นแม่ปุ้ยว่าเจ๋ง
ค่ะ
ตามที่หนูบอก ฉันพูดถูกปะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะเป๊ะ
แสดงว่าหลังจากนี้ถ้ามีการติดต่อจากเขาเข้ามาเราก็พร้อมที่จะคุยแล้วก็ทำงานร่วมกับเขาอีกครั้งเนาะ
ก็ไม่ได้มีอะไรขัดแย้งกันเลยค่ะ ค่ะ เพียงแต่งงงๆนิดนึงว่า อะไรเนี่ย
เสียใจไหมคะการที่ เราอยากจะเป็นกระบอกเสียงทางด้านหนึ่งให้กับหลายๆคนแต่เรามาโดนโจมตีแบบนี้ค่ะ
จริงๆด้าคิดว่าด้าก็ยังเป็นกระบอกเสียงได้นะคะ เพราะว่ายังไงด้าก็ยังมีแพลตฟอร์ม ยังมี voice ที่ดังขึ้นจากการได้เป็น Miss Universe Thailand ด้าก็จะใช้เสียงของด้าตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะทำให้เสียงของด้าเนี่ยดับลง
อืม
อาจจะดังขึ้นด้วยซ้ำค่ะ
ใช่ จริงๆ ที่เราคุยกันเนาะด้าเนาะที่เราจะไปช่วยงานทุกอย่างเนี่ยเราต้องการให้เสียงของด้าเนี่ยไปเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ว่าสิ่งที่ดีๆที่มีอยู่ในกรมสุขภาพจิตเนี่ยมีโปรเจกต์มีแผนแม่บทอะไรที่เยี่ยมยอดเยอะแยะเลย
ค่ะ
อะไรที่แมนด้าจะไปเป็น voice ให้ได้ก็อยากจะทำก็เท่านั้นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้โครงการที่มีการพูดคุยกันนะคะว่าจะเกิดขึ้นนะคะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างที่เราจะไปทำ
ก็อย่างเช่นทำโครงการ Have You Listened ของด้าเนี่ยให้ชัดเจนขึ้นโดยเข้าไปลิงก์กับหลายๆแผนงานที่ทางกรมได้วางไว้ ซึ่งเป็นเรื่องดีหมดเลยค่ะ
อย่างที่ตกลงกับกรมสุขภาพจิตอะค่ะหน้าที่ของประชาสัมพันธ์เนี่ยค่ะมันมีหน้าที่อะไรบ้างคะ
เราไม่ได้ทำประชาสัมพันธ์เนาะ
ใช่ค่ะไม่ได้บอกใช่ค่ะ
เราไม่ได้ เราไม่ได้บอกไม่ไม่
ไม่ได้คุยกัน
ค่ะ
ได้ฮะ
ยังไม่ได้คุยคือเรื่องประชาสัมพันธ์เนี่ยเราเราคงไม่ใช่เป็นคนไปทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ เพราะว่ากรมมีประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเราจะไปขับเคลื่อนโครงการของเรา โดยเฉพาะการอ้างอิงหลักวิชาการทางการแพทย์เนี่ยนะคะ อย่างเสาร์อาทิตย์นี้ด้าก็ต้องไปอบรม
ใช่ค่ะก็ยังจะไปอยู่ค่ะ
ค่ะ เราไปที่สมาริตันใช่ไหม
สมาริตันค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพอเราร่วมงานกันแล้วเนี่ยไม่ได้มีการมีเงื่อนไขอะไรใช่ไหมคะว่าห้ามน้องในการแสดงความเห็นหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อไม่ค่ะไม่
ไม่
ไม่
ไม่เลยค่ะค่ะ
แล้วก ไม่ได้มีข้อเป็นห่วงจากก่อนหน้านี้ด้วยช่วงที่เราคุยกัน
ไม่เลยค่ะค่ะ
แต่ว่าเขาให้เอ่อเหมือนมีคนมองมาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้องแสดงออกทางการเมืองหรือเปล่าก็เลยทำให้มีเกิดเหตุการณ์อย่างวันนี้ขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ต่อไปน้องจะจะยังสามารถพูดเรื่องเกี่ยวกับการเมืองได้ไหมคะ
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการเมืองทุกคนก็เกี่ยวข้องกับการเมืองหมดนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาด้าเขาก็ได้โพสต์ไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อืมจุดยืนของหนูอะ
ก็ประชาธิปไตยความเท่าเทียมของมนุษยชน ซึ่งด้าคิดว่ามันก็เป็นหลักการของความเป็นมนุษย์ของทุกคนนะคะ
ค่ะ
อีกสองคำถามสุดท้าย ใครถามเลยไหมคะ
อ่ารู้สึกไงบ้างที่ยังมีคนที่อยู่เข้าข้างเราแล้วยังสนับสนุนในตัวของด้าอยู่เยอะพอ
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ แล้วเห็นความสำคัญในสิ่งที่เรากำลังจะทำ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคมจริงๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ เพจ Have You Listened ด้าคิดว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่เราทุกคนในสังคมจะหันมารับฟังกันด้วยความเห็นอกเห็นใจอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่ inbox เข้ามามากมายให้กำลังใจทั้งน้องอแมนด้าแล้วก็กองนะคะก็ทุกๆคำแนะนำของแฟนๆนะคะเราไม่ได้เพิกเฉยนะด้าเนาะเราก็เอามาอ่านเอามาปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาคำเขาเรียกอะไรนะคำแนะนำที่มีประโยชน์ก็มีประโยชน์จริงๆนะคะมันก็จะทำให้เราสามารถพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการจัดการประกวดหรือตัวนางงามเองเขาก็จะมีการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้นโดยการที่เราก็ฟังพวกคุณทุกคนด้วยเหมือนกันค่ะ
เยอะมากใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าโครงการที่น้องด้าทำอยู่ตอนเนี้ยค่ะ จะไปต่อยอดบนเวทียูนิ
ถูกต้องค่ะ
แน่นอนค่ะ มันเป็นโครงการที่ด้าคิดจะทำตลอดไปแน่นอนค่ะ
และสุดท้ายนะคะ
ท้ายค่ะ
เอ่อจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่กลัวไหมครับว่าผู้ปกครองหรือว่าคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตอะไรเงี้ยจะรู้สึกกังวลแล้วก็เกิดความไม่เชื่อใจกับการที่จะเข้ามาปรึกษาตัวของอแมนด้าในอนาคต
ด้าเป็นคนที่เปิดใจกับการรับฟังนะคะ แล้วก็ไม่ว่าใครจะเข้ามาพูดอะไรกับด้าเนี่ย ด้าบอกตรงนี้เลยว่าด้าพร้อมที่จะรับฟัง ไม่ว่าคุณจะมีความคิดเห็นในเรื่องอะไรในด้านใดก็ตาม ด้าพร้อมที่จะรับฟังด้วยความเห็นอกเห็นใจ และพร้อมที่จะเข้าใจคุณค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ
พี่ปุ้ยถามเขาละวันนี้ว่าอแมนด้าเธอจะเธอเธอแข็งแรงพอหรือเปล่าที่จะเป็นผู้ฟังการฟังเนี่ยมันต้องฟังทั้งบางคนก็ชอบฟังแต่ข้อบวกบางคนก็ปิดประตูข้อลบเลยแต่วันนี้เราอยู่ตรงนี้เราอยู่แกนกลางแล้วเนี่ยคุณคุณพร้อมแค่ไหนด้าลองตอบตรงนี้หน่อยสิคะที่ด้าตอบแม่ปุ้ยว่ายังไง
ด้าพร้อมมากค่ะ ด้าเป็นคนที่พร้อมมาก ด้าให้ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกอย่างที่ด้าทำกับโครงการนี้ อยากจะให้ทุกคนเห็นถึงเจตนาของด้า ด้ามีแต่เจตนาที่ดีต่อสังคม เพราะฉะนั้นให้เชื่อใจในด้าค่ะ
ค่ะแต่พี่นาก็คอย support อยู่เบื้องหลังตลอด
เป็นคนอยู่เบื้องหลัง
<laughs> ค่ะ
โอเค
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
อิน
ะ
ะ
เสิร์ตนิดนึงนะ โอเค
ตู่ได้